ต่อไปนะคะ เปิดรับคำตอบ การใช้งานเหมาะสำหรับยึดติดวัสดุประเภทไม้ กระดาษผ้า แห้งช้าควรทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง โดยเฉพาะไม้ควรทิ้งไว้ข้ามคืน เมื่อกาวแห้งแล้วจะยึดติดวัสดุได้แน่นมาก กาวชนิดนี้ไม่เป็นอันตรายมาก ผู้ใช้งานที่เป็นเด็กสามารถใช้งานได้ ข้อควรระวังใช้งานเสร็จแล้วควรปิดฝาเพื่อป้องกันการแห้งเป็นเครื่องมือติด ตอบมา
กาวร้อนเด็กจะใช้ได้ไหม
เออ เด็กใช้ได้เปล่า 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60หมดเวลาปิดรับคำตอบ ให้ดาวกับทุกคนกาวร้อนไม่ใช่นะคะคำตอบที่ถูกต้องคืออะไร เออ กาวลาเทก ดูเฉลยกันนะคะ กาวลาเทคนะคะ